สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครในเกม Tekken 7 ที่มีชื่อว่า Kazuya Kazuya มีชื่อเต็มว่า Kazuya มิชิมะเกิดวันที่ 11 ธันวาคม ปี 1958 อายุ 49 ปี มีสัญชาติญี่ปุ่น ลักษณะการต่อสู้เป็นแบบมิชิมะสไตล์คาราเต้ ลักษณะของ Kazuya เขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมสีดำทรงแหลมไปข้างหลัง ตาซ้ายของเขาเป็นสีแดงเรืองแสง และชุดประจำตัวในการต่อสู้ของเขาประกอบไปด้วยกางเกงคาราเต้และถุงมือสีแดง ประวัติของ Kazuya Kazuya มิชิมะเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญใน Tekken เขาเป็นชายหนุ่มที่มีร่างกายแข็งแรง และเขายังเป็นลูกชายของเฮฮาจิ มิชิมะซึ่งเป็น CEO ของมิชิมะไซบัสึเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคลุมเครือกับพ่อของเขาที่โยนเขาจากหน้าผาตั้งแต่เด็กและยังฆ่าแม่ของเขา Kazuya พยายามทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขาให้พ่อเห็น ความพยายามเหล่านี้ก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกันมากมาย Kazuya ยังคงมีด้านดีอยู่ เขาไม่ทนกับคนที่ฆ่าแม่ผู้เป็นที่รักของเขา และเขายังพยายามทำตัวให้แตกต่างจากพ่อผู้ซึ่งเป็นจอมเผด็จการ Kazuya มีภรรยาชื่อว่าจุนคาซามะและยังมีลูกชายหนึ่งคนที่มีชื่อว่าจินคาซามะซึ่งไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ บุคลิกของ Kazuya เขาเป็นคนค่อนข้างปรารถนาในอำนาจ การควบคุม การแก้แค้น ในชีวิตของ Kazuya มีไม่กี่คนที่เขาจะทำตัวดีต่อกัน ศัตรูของ Kazuya หลายคนได้รับอันตรายจากการแสวงหาผลประโยชน์เพื่ออำนาจในการครอบงำอย่างสมบูรณ์ของเขาสำหรับ Kazuya แล้วการเป็นจุดสนใจไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบ เขามักจะควบคุมอยู่เบื้องหลัง สไตล์การเล่นของ Kazuya Kazuya มีความโดดเด่นในด้านการโจมตีที่รุนแรง ตัวของเขาเหมาะกับการสวนการโจมตีมากกว่าการโจมตีใส่รัวๆ หากต้องการใช้การเคลื่อนไหวของเขาอย่างมีประโยชน์สูงสุด ควรจะบล็อกการโจมตีและสวนการโจมตีกลับไปดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครที่มีชื่อว่า Kazuya หากมีข้อมูลตกบกพร่องสามารถเพิ่มเติมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ